เสีย บอกทำไม
มาครับ มาเบิ่ง มาดูตัวบี้กันครับ ออกเยอะแยะเลย
เอาดึง ดูให้ทั่วดู 15 กิโลครับผมรุ่นนี้
ออกเยอะแยะเต็มไปหมด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางจัดส่งครบทุกท่านนะครับผมที่สั่งไว้นะครับผม แล้วก็อาจจะมีส่งวันที่ 9 อีกแค่บางส่วนนะครับผมที่สั่งเข้ามาทีหลังนะครับ เป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านนะครับผมเก็บเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเก็บ ตัวบี้ นั่งเก็บ นั่งเก็บครับ <coughs> จะเก็บตัวบี้นะครับ นอนเฝ้าเลยนะครับนี่ เลี้ยงไหมด้วยนอนเฝ้าไปด้วยนะครับ น่าจะเพียงพอกับท่านที่สั่งเข้ามานะครับผม ร้อย ออเดอร์เป็นร้อยนะครับผมร้อย หลายร้อยนะครับผมออเดอร์รอบนี้นะครับ ได้รับแน่นอนนะครับผมบี้ออกและออกหมดเลยนะครับผมวันนี้ เยอะมากนะครับ อากาศหนาวเย็นนะครับทุกท่านเริ่มมาเย็นอีกแล้วนะครับผมนี่รอบนี้วันนี้เมื่อวานตอนช่วงดึกๆเริ่มเย็นลมมา เช้านี้หนาวเย็นเข้ามาอีกแล้วนะครับผม อากาศมันหลงฤดูนะครับทุกท่านมันก็เลยแปรปรวนนะครับผมปีนี้ ก็ดองไม้แล้วก็ตีเกลียวนะครับผมให้พี่ที่สั่งนะครับทุกท่านก็แก่งไหมเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะได้ทำการค้นฟอกย้อมย้อมสีแล้วก็ทำการค้นเครือนะครับผมก่อนจัดส่ง นะครับ เราก็จะดูแลลูกๆตัวบี้เนี่ยประมาณ2วันนะครับท่านก็จะหมดนะครับผม นะครับ ชุดแรกนะครับผมถัดจากนั้นก็จะเป็นชุดที่2รอบที่2แล้วก็จะเป็นรอบที่3นะครับผม อันนี้ที่เมื่อวานที่ออกจาก